อืม แค่ครับเปิดแค่ใส่ให้ <laughs> นี่ เขาอื่นดอกนี้เจ้า
ปะงามาแปดว่าเขาเฮ็ด
โอ้ ย
ปักพริกจ้ะ
พี่น้องเห็นบ่หน่วยหน่วยบอกหน้าโฮ <laughs> งามงาม
มะม่วงหาวมะนาวโห
โอ้โหมะม่วงหามะนาวโฮ สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี่ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อนี่
สวัสดีครับ
เออมาสอดเด้อจ้ามาสอดกับน้องนั่นเด้อจ้าวันอาทิตย์ <laughs> มาสอดสาใจใหญ่ เด้อจ้าจิมานหมอมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อ มาสอนหวกสอนหยังไปสั่นเลยจ้า ยายไม่ได้เข้าคู่เข้าป่าดอกจ้าไปลุย ติดต่ออันนี้ติดตามยายได้เด้อจ้าโอ้ย
ต่อกับติดต่อเนาะ
ติดต่อกันติดต่อเด้อพี่น้อง พี่น้อง กำลังจะเฮ็ดกันอยู่
โอ้ยมัดสีทีละ
มาซื้อก็ได้มันลงมา
ฮิว
เจ้าต้องมา
เอาไปหลุดมึงเด้อจ้าเด้อ
ที่หดกบผุดตัวมันหอกบ
หิมหิมหิมเด้อสอนหิมเลยล่ะเขาหิมเลย
ลงต่ำ
เหาะบ่เคยสอนบ่เคยหยังเลยนี่ฮัดฮัด <laughs> อ๋อ หลุดมึงเด้อจ้าเด้อ
ลงต่ำๆเนาะใหม่ ให้กันจับจังไดตัวยางจังไดโอ้ยจะยกขึ้นเนาะ
เอานอนลงเอานอนลงเออนั่น
ไอ้มันจูดิ้นจี
อ๋อ
แทนกีฬาบอกว่าจะแทงหัวลงหูคุณนี่จี จับลงกับต่ำเนี่ยจี
ฮัดฮัดให้สอนคนเด้อจ้า
เพราะสั้นบ่อน เออให้พอยางเขายางจังไดจับ
เอา รุ่นจ้ารุ่น มาอันนี้ให้มันมันในเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้หากินหาอยากกันรอๆแหละๆแถวบ้านนี่แหละจ้า <laughs> เอาลุยต่อลบ โอ้ลาวนเอออ่า
มันหูไหวน้ำอยู่บ่แม่นแต่อันนั้น
ของมันบ่เลิกดอก
มันหูไหวน้ำบ่
ของมันหัวนี่ มันเป็นพึกอันนี้ตัวตะกี้เล็กหน่อย ยังลอยโตไหมเออเขาให้มันไปลอยโต เขาอันนี้มันบ่จมจากเสือเขาเลยให้มัน อันนี้ให้เขาฮัดให้เขา คู่เขาว่า <laughs> เอารุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นใกล้ๆด้วยจ้า เอา
แล้วเอาไม้แท่งหุ้นที่ดินน้ำมันอยู่หลับ
โอ้ก็มันบ่หู ไอ้เนาะ
โคตรบ่เคย
เออก็ฮัดให้จังสันว่าเนาะพี่น้อง เอออ๋อ
เศร้าแล้วบัด
โอ้ ย <laughs> อ่า เออหลานกูเออสู้ลูกสู้ มาเอาขึ้นมาไกลๆเลยลูกขึ้นมาเออ เออ
พลังงานเห็นบ่
เอา
ขนาดว่าอาสวิงสอนมันคือใด
อืม ตอบเบิ้ง
นั่นเด้ป่ะเนาะ
ให้ ไม่หยังเข่า
หวกพี่เนาะ
นะ
น่ะเห็นบ่
นั่นมีอยู่มามามาเก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวเอาขึ้
เอาขึ้นไ
โอ้โห
นมาทางฟ้าขึ้นมา
ป
นี่พี่น้องปาดหัวกบตัวนี้
นี่บ่แบบนี้เลยที่ข่อยเห็นนี่ตัวนี้เลย
อุ้ยพี่น้องหมานหมานอยู่จ้า
พวกไง
มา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 หัวกบแล้ว
พวก พวกซึ่งปาดบ่
เออ
อืมนี่กันโอ้หัว
เอาเก็บเอา
เขียดยังก็กินมืดเนาะพี่น้องหูกินมืดเออ เอาเก็บเก็บเก็บไปจะค่อยไปนั่งแวะ
เก็บเก็บ
เอามือสุเอามือสุอันไว้บ่นี่
เก็บเอาเลย
อืมอืมได้
เออ อืม ขาวขาวนี่ ปื๊ดพี่น้อง
ออกขาก็มี
งามเนาะ
อืมออกขาก็มี โอ้ย
บ่เห็นติกู
กบกบ
หัวกบเด้อพี่น้องอุ้ย เก็บเก็บมาเก็บพี่น้องมาเก็บโอ้สอนเป็นคือกันตัวน้องน้องนั่นนี่สู้ลูกสู้ <laughs> ป๊าดเธอหนึ่งเอเลยเนาะอืม
นี่หัวเขียดอีตอหัวเขียดอีตอ
ขี่ต่อกับเก้งเสบ
อืม พอเห็นสมัยตะกี้คนเฒ่าเขาต้มน้ำเดือดๆเอาลง
อืม เว้ยต้มน้ำไว้อันนี้
อุ้ยตัวน้ำมันห่อนทิมใส่เลย
เออ
ข้าว
ภาษา
สดน้ำ
เดียวโป้งจ่อย
ภาษาก็ยายหน่อยไหมหน่อย
เว้ย
แม่นไหม
อืม
แม่มันคือโตยัง
เฮ้ยโจ้ยัง
ไหน ต้องหวกสิลูก
<laughs> เด็กหน่อยมันบ่หูหวก อาเซฟบ่หูหวก อ๋อ
ได้ถือไม้คางนักที่น้องเฮ้ยแล้วมันแก่บ่ได้
โอ้ย อ๋อเปลี่ยนใหม่ที่นอกบ้านนี่ นี่พี่น้อง ปื๊ด
กูบ่ต้องเก็บดอกโตนะเฮาสิเก็บเอง
ไปนั่งพักผ่อนก่อนจะคอยลงใหม่ อ๋อ
กระสอนเฮ็ดเอง
รอบสองได้อจ้าเด้อนี่
อ่าเด็กหน่อยเหาะสอนเนาะ
เออรอบสอง
ใส่คือข้าวไปถูก
<laughs> โอ้ยน้องหันเอ้ย เกิดตาทอง ลุยลูกลุยเขาหิมเลยเท่านะเจ้าเขาพูดเลย
มันอยู่ทางกลางดอกหัวมันบ่ไปดอกหิน
นะ โอ้ นั่นแหละมันสิมีหลายอย่างบ่เก็บขึ้นสูงๆ
นี่ตัวหัวเจ้าสีเขาก็ยังเขากินเขาลงคลิปคือกัน
อ๋อ เออกินหมดนั่นแหละ
นี่หัว
หัวเขียอีต่อ
เออหัวเกอีโตะพอเห็นในโทรทัศน์นะในโทรศัพท์นะ
อืม อ๋อ อ๋อ ลงก้างเลยไม่เถาว่าก้างก่อน ลงก้างเลยลูกว่ะ <laughs>
ดึงให้แต่หยอมาหา
เออดึงดึง
กล้ากูแหม่
เออโอ้เออ เอออยู่อยู่ <laughs> ห่อกับพวกหัดให้ห่อสอนเนาะ เออ ก็ปิดโรงเรียนก็จังสี่เลยลูกก็ทำมาหากินก็บ่ทำมาหากินก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ อ๋อมาเอาคืนอีกเพื่อสอง เอาดึงมาใกล้ๆเลยลูกเอามาใกล้ๆเออเออเออ เอาสู้ลูกสู้ <laughs> โอ้ท่านเมื่อยขาท่านสู้สู้
แต่ภาษีสิว่าหรอค่ะกินนะ
เออเอา เออเอาบัดนี้มาลุ่นบึงเลยจ้าเด้อตอมเขามาเถอะ เอามาจะค่อยปล่อย ถือเอียนเนาะพี่น้องเนาะ
ล้างก่อนล้างก่อน
อ๋อ น้องนั่นมาถึงหัวเดียนได้แม่เพื่อนวะ
หันวางหันว่าให้มาเอาปลาไหลบ่มีคนมาเอา
มองนี้นะ
เออวางมัน
มา ครั้งที่สอง จะได้เถา ฮะให้ เอาไปปล่อยลูกก็ปล่อยลงเออ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ปื๊ดนี่นี่นี่ปลา ปลาไหลน้อย หรือเอียนด้วยจานเออเออ
มันเนียนตัวลูกค่ะ
ปื๊ดพี่น้อง ถือคือเก่าอืม หมานหมาน
ลูก
ลูกกบมีตัวใหญ่ๆเนาะเถาเนาะเออ
เออนี่งานนั่นประสาน
เด็กหน่อยมันโมโหมันลอยมันตัดเตานี่แม่เขาสารนะจ่าเด้อ หัดว่าเด็กหน่อยอันนี้เบิ่ง
ทั้งอย่าง ทั้งอย่างทั้ง
โอ้ยอย่างหัวเด้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเก็บเก็บนั่นฮือ มีแต่งามๆเลยพี่น้อง
กันบ่มีหยังเนี่ย
เนาะเด็กหอบมาเลย
ข้างหม้อ
ข้างหม้อนะเออแล้วก็
โต
ต้มแล้วก็เอาใส่อันนั้นเนาะเท่าไฟตู้ไทยก็ไฟตู้ไทยเผ็ดๆเนาะเออ
ถ้าขะแยงก็ได้
เออ
หอมเลยที่นี่
หอมปวดเลยพี่น้องปื๊ด
ตรงใหญ่ๆครับ
อืม อืม
ครับ เออฟังได้ก็เก็บ
<laughs> อยาก
อย่า
ย่านหยัง
หัวดิ เออ
โอ้ยคิดเห็นภาษาเขาใหญ่หน่อยเด้ไปสอนตะกี้สมัยตะกี้พูดไปเลี้ยงขั้วอยู่หอยไว้เหมือนว่า
เออ น่ะ
แล้วพาสอนไหม
โอ้ยากูกระปูกูเห็นจะคักเห็นให้กินดีคือชีใต้นี่
เออ หุงข้าวห่อนๆเอาข้าวสารไปหุง
เออยากระปู แล้วแกง
เขาใหญ่ไข่
ป้าคอหน่อยอุ่นป้าคอเนาะเถาก็ป้าเข็งแม่ใส่หยังวะ คือเถาใส่มัน มันแก้วอุ้ยหวานเขากันบ่เคยกินแม่
อืม
แซ่บแซ่บอุ้ย
คนเฒ่าเราเฮ็ดแสบตัวกัน
อืม อืมเราเห็ดดีแม่ไปกินอยู่ไฮอยู่นาอุ้ยแซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะเออ
สมัยเดี๋ยวนี้บ่มีคนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายปล่อยคือแต่กี้ดอก
นี่ก็อู้ เออ แมน อ๋อ ปื๊ดพี่น้องเอเลยเลย พอแกงแล้ว อ๋อพี่น้อง ปื๊ดเห็นบ่พี่น้องเอเลยเลย นี่ ไป อ๋อ รอบที่สามแล้วจ้าเด้อนี่
คนเฒ่าสมัยแต่กี้เขา
โอ้ยกินแซ่บ อืมไปอีกรอบที่สามเขาไปมองปานเด้อเท้า ให้เจ้าเขาไปดูดเขาไปเลยมองนาแลมันสิอยู่ในโฮม <laughs> สิมัน อ่า มื่อนี้ยายออกมาแต่เสาได้อจ้าเด้อ ยายออกมาแต่เสา เอาดูดเข้าไปบ่นี่ ยื่นยื่นให้พ่ออวยเออ นี่หูทำมาหากินล่ะพี่น้องเอ้ย น้องนั่น <laughs> อ๋อ ตัวนี้ไม่ซื้ออันยังล่ะนี่ เอากระแพดิ เอาโคกโอ้มันกินโคกดีนะ <laughs>
เสื้อผูกนี่แหละปากกาเห็นแหลนว่า
เออ ขึ้นมาแล้วรอบสามแล้วจ้าเด้อ ฮะ โอ้ครั้งนี้บ่เมื่อย <laughs>
รอบนี้บ่เมื่อย
รอบนี้บ่เมื่อยจ้ะเนาะ
มันบ่เมื่อยแล้วมัน
เออมันมันเก่งไปน้ำเลื่อยเด้ลูก เก่งไปน้ำเลื่อยเด้ไม่ไม่สอนไม่ไม่มันก็เมื่อยว่ะ
หอยมึงมีแต่หอยติดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อหมานคือเก่าบ่เฒ่า
บ่ไปมา
เออโอ้เอาชูชูชูเออมันได้ทำนี่พอมันแก่งมาโอ้ยผู้ใดว่าบ่ หมานหมานคือเก่าวันนี้เปิด ถือคือเก่านี่นี่ล่ะนี่แม่งขี้เต่า
เตา
นี่แม่งตาเต่าออกลูกข้างหลังนี่แม่งตาเต่าแม่เด้อนี่ นี่แกงกระแสบแม่งตาเต่าออกลูกข้างหลังเป็นตาสั่งแต่แม่งตาเต่า โลดแลนเข่าถึงหัวลำโพง <laughs> ฮิวมวนมวนเนาะ
เก็บเพลงอยู่วันหนึ่ง
เออเชียผิงอยู่อู้เก็บลูกเก็บเออ
เออ
มามาเอ้ย <laughs> มึงเด้อละหล่าเอ้ยลูกมึง เก็บอันนี้ละตื่น เห็นเออเก็บหวกละตื่นนี่เห็นแม่งอีหยังนี่เขาเอิ่นนี่แม่
ตื่นหัวก
แม่งข้าวสารเพื่อนก็ว่าแม่งตาเตาเล็กหน่อย
ข้าวสาร
<laughs> เออ
เก็บเก็บ
แกงกระแสบหอมหอม
หอมว่ะ
นี่พี่น้องลงล่างเลย สอนสามสี่หาเถื่อ <laughs> เออ นี่จ้านี่เนาะพ่อเด็กต้มแล้ว จะใส่บักแตงเนาะจ้าเนาะ เขียดอีตอกับหัวเขียดอีตอกับหัว หัวกบ นี่พี่น้องมานมานมานอยู่ นี่เร็ว เร็วเร็วแรงเร็วง่ายละ <laughs> พี่น้องยายกะสิจบคลิปมาสอนในสา ไปเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อปลาเงินหน้ามันหน้ามันบกมือเนาะเลยมาสอนในสาใครชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า สวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้าบ๊ายบาย
ไปพี่น้อง